อย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะครับ สวัสดีครับ อยู่กันใน map ออบบี้ไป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 ยาวๆเลยครับ ไปยาวๆเลยครับ วันนี้เราก็จะมาเล่นด่านยากนี้นะครับ จากความเดิมตอนที่แล้วนะครับ เราต่อกันเลยครับ ไปครับ ไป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 โอ้ สีสันอลังการมากครับวู้อย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะครับ อย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะครับ อย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะครับ ไปจำได้ว่าครั้งที่แล้วเราจบไปตรงนี้นะครับ เราจะไปต่อกันที่ยาวๆเลยครับ ไปไปไปขึ้นไป อย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะครับ อย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะครับ ไปไปไปอย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะครับ อย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะ อย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะครับ ไป obby ไป obby ไป obby obby ไปเรื่อยๆไปเรื่อยไปเลยไปเลยเย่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 ไปเลยครับ ไปเลยครับ ไปเลยเย่เย่เย่ไปไปไปกระโดดดึงดึงขอบคุณครับ